สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะวันนี้เนี่ยจิ๊บก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะมาทํางานก็คือ,อวันนี้เนี่ยจะมาสาธิตวิธีการทาครีมนะคะเนื่องจากลูกค้าใหม่ๆเนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่าเมดีดีเนี่ยต้องใช้อะไรยังไงบ้างและจิ๊บใช้อะไรบ้างนะคะคือวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเตรียมของมาไม่ครบนะคะเพราะว่าก็รีบๆมากๆเลยก็ไม่มีอทอนเนอร์นะคะตอนนี้คือจะใช้แบบสเปรโกลเฟตเตอร์ซึ่งเป็นสินค้าอ,อีกตัวหนึ่งนะคะที่ เมดีดีเนี่ยกำลังสนันเข้ามานะคะเพราะว่าอ,อยู่ในช่วงของการทำสัญญาอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เป็นสเปซที่แบบว่ามีส่วนผสมของกรดแฟตเตอร์อยู่สิเอร์เซ็นะคะก็จะทำให้เหมือนกับว่าระหว่างวันเนี่ยลดการดักเสปไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยพอฉีดไปมันจะแห้งไวมากๆมันเป็นน้ำแร่นะคะแล้วก็เป็นเออุ้ยตัวที่สองคือกรดแฟตเตอร์นะคะสองปั๊มแต่ว่าช่วงเนี้ยจิบอ่าจะชอบพอสามปั๊มเพราะว่า ช่วงมิลจะรู้สึกว่าจิปนอนน้อยมากๆเลยแล้วก็ทําให้ผิวไม่แห็งแล้วถ้าสังเกตดีๆนะเมื่อก่อนเนี้ยใต้าตาจิบแบะจะแบบแดงตลอดเวลาใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะคะแต่เดี๋ยวจะค่อยๆบอกทีละอย่างเพราะว่าตอนนี้ถึงบอกไปมันก็ยังไม่มีขายไม่ใช่ครีมทาใต้ตานะคะแต่เป็นอาหารเสริมชนิดก,กิน,นะคะ่ะที่เป็นของมาดีๆเหมือนกันนะคะในอนาคตนี้ก็จะนําเข้ามาเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่ทากรสเฟตเตอร์เนี่ย อีกแป๊หนึ่งล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าอช่วงนี้ทาไปเท่าไหร่มันก็แห้งตลอดสำหรับคนที่ทาไปท่าถหรยแล้วแห้งตลอดเนี่ยไม่ต้องแบบเครียดน,นะคะเพราะว่ามันจะทําให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นได้มาก,มากๆเร็วมากๆก,กว่าคนที่แบบซึมได้ช้าเพราะว่าเหมือนกับว่าเซลล์ด้านล่างเราค่ะต้องการการดูแลเป็นแบบอย่างมากแล้วตัวที่สองที่จบจะทาน,นะคะก็คือพลาเซนต้าค่ะแต่ว่าช่วงเนี้จีปะมีอ่าสิวอุดตันเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าสิวอันคือช่วงนี้ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนบ่อยแล้วมันก็มีสิวมาตรงนี้อีกเม็ดนึ่งนะคะแต่ว่าจะใช้ตัวสิวเหมือนกันแล้วก็ตัวที่2ที่ใช้ประจํานะคะคือพาเซนตาของ L.P.B นะคะคือมีหน้าตาเป็นอย่างนี้หลายคนถามว่าตัวนี้คืออะไรนะคะตัวนี้จิ๊บชอบทาเยอะๆมากๆเหมือนกันเพราะว่ามันทําให้หน้าเด้งๆวาวๆค่ะ ก็คือตัวนี้เน ah no <Okay. S 1> ี so so ่ยมันมันกักเก็บน้ําหล่อเลี้ยงเดิมของผิวเนี่ยที่มีอยู่ไม่ให้เสียไปโดยที่ไม่เติมน้ําใหม่เพราะการที่ไม่เติมน้ําใหม่เนี่ยมันจะทําให้ผิวเราไม่อุดตันนะคะแล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องใสหน้าขาวกับหน้าใสไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหน้าขาวก็จะขาวขาวใช่ไหมคะแต่ว่าหน้าใสก็จะแบบผ่องๆหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็คือวันนี้เนี่ยก็ตอนนี้คืนเนี่ยจิทาประมาณนี้นะคะแล้วก็มีตัวสิวอีกนิดนึงนะคะก็คือ ต้มเฉพาะบริเวณที่เป็นเพราะว่าไม่ได้เป็นทางหน้านะคะก็คือแต้มๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบริเวณที่เป็นเท่านั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเคล็ดลับอ,อะไรยังไงเนี่ยให้แต่งหน้าให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่าว,ว่างล้วจะทํานะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่บบว่ายุ่งมากๆเลยนะคะก็เลยทําให้บอกว่าไม่มีเวลาแบบอัดคลิปหรืออะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่นะคะก็ะสัญญาว่าเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะรีบทาให้ดูเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วแล้วก็หลายๆคนที่สงสัยว่าเอฟเฟกเตอร์ช่วยเรื่องอะไรนะคะต้องบอกเลยว่า เอสแฟกเเนี่ยช่วยทุกปัญหาของผิวที่มากับวัยนะคะแล้วก็ความหมองคล้ำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบตอนเด็กๆเราไม่เป็นแล้วปัจจุบันเราเป็นนะคะคือเอสแฟกเตอจะช่วยหมดเลยแล้วก็อันตียเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรก็คือเรื่องสิวนะคะสิวอุดตันสิวอักเสบสิวฮอร์โมนสิวสเตียรอยเนี่ยต้องใช้นะคะแล้วหลายคนถามิิว่าเออแล้วสิวสเตียรอยเนี่ยควรจะใช้ตัวไหนนะคะจีนันนะว่าสิวสเตียรอยเนี่ยควรจะใช้ทั้ง2ตัวนะคะ ตอนนี้ไมดีดีเนี่ยดังมากเลยนะคะเมื่อวันอ่าก่อนวันที่มาเนี่ยก็เพิ่งเซ็นสัญญากับคนจีนไปแล้วเนี่ยวันนี้ก็เอามาอีกนะคะอ่าเอามาอีกเพื่อเอามาแบบให้คนเกาหลีะคะ่ะที่เขาอยู่ที่เกาหลีแล้วเขาก็อยากจะขายเมดิลีนก็เลยพรุ่งนี้เนี่ยเจอเขาด้วยนะคะเพื่อแบบคุยเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประเทศเราอะไรเงี้ยก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า สินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ก็ใกล้จะขาดตลาดเหมือนลอตที่แล้วอีกแล้วนะคะเพราะว่า,ามันมาอีกทีหนึ่งเนี่ยช่วงกลางๆเดือนมิทุนายนเลยแล้วใครที่ยังไม่ได้ใช้นะคะก็ให้รีมาขอว่าทําไมราคาสูงจังสำหรับจิ๊บก็คิดว่ามันก็ตามคุณภาพนะคะเพราะว่าอย่างโก o w t แฟ a เตอร์เนี่ยเราใส่ปริมาณความเข้มข้นถึง30%นะคะแล้วก็เอ้ย ใส่30ชนิดโดยความเข้มขน้น95%นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้มข้นมากถ้าเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอนตี้เอ็เน่ Anti เนี่ยเป็นเลตินอลดีไฮซึ่งจัตตลับทดลอคน,น,นที่ผลิตสารตัวนี้ได้นะคะแล้วก็เป็นสารที่มีวิจัยเป็นกระดาษออกมารับรองเลยนะคะว่าสามารถรักสิวได้รักษาสิวได้ตรงสุดที่สุดนะคะไม่ใช่แบบ การฉาบสิวไว้บนหน้าอะไรเงี้ยคือใช้เลตินอนที่ไฮเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าการรักษาสิวในระยะสั้นเพื่อให้ผลระยะยาวสินค้าของเมดิลินทุกตัวนะคะไม่ว่าตัวที่ขายอยู่แล้วหรือว่าตัวที่กำลังจะออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีผลกระทบต่อการเลิกใช้แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อการใช้ในระยะยาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรดแฟกเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้ไปได้เลยถึง 60- 7 0ปีก็ไม่มีผลข้างเคียงนะคะส่วน ตัวสิวเนี่ยก็สามารถใช้ไปได้เรื่อยๆจนกว่าสิวจะหมดจะบอกว่า60ปีก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันรักษาระยะสั้นแป๊บนึงเดี๋ยวสิวหมดก็ไม่จําเป็นต้องใช้ก็ตามอาจจะแบบ ได้มันจุดเหมือนจิ๊บอะไรเงี้ยเวลาเป็นก็คือแต้มๆไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอค่ะแต่ถ้าเกิดใครเป็นทั่วหน้าเนี่ยแนะนาว่าทาทั่วหน้าเลยนะคะทําไมสิวเซรอยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้2ตัวนี้เพราะว่าตัวเอสแฟกเตอร์เนี่ยช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่ถูกทำลายจากเียรอยแล้วก็เสริมสร้างชั้นผิวใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดในคลิปต่อไปดีกว่านะคะเลือกเซรย่ยจะได้ไม่ยาวเกินไปนะไปละบ,บาย